โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการทดลองนะครับผมเอาเครื่องที่ไม่ได้ใหม่มากและก็ไม่ได้เก่ามากมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมเครื่องห้องนอนนั่นเองนี่ใส่อยู่ด้านนี้เลยนะ เป็น Ryzen 9 5900X นะครับไม่ได้ OC RAM 32 GB bus 3,200 นะครับผมแล้วก็ เมนบอร์ด B450M Steel Legend อ่ะอย่าพูดไปเดี๋ยวมาหาว่าไม่เชื่อ เดี๋ยวไม่เชื่อกันนี่มาให้ดูก่อน CPU ตามนี้เห็นไหมไม่ OC ปล่อยธรรมดา auto เมนบอร์ด ASRock B450 เวอร์ชันล่าสุด แรมครับ DDR4 32 GB bus 3,200 นะครับการ์ดจอพระเอกของเราใส่แล้ว RTX 5060 Colorful Ultra อะไรวะจำไม่ได้แล้วพัดลม2ใบ 2 ตัว ผมจะเปิดผล test ที่เคยเทียบกับ ไม่ใช่ดิที่เคยใส่เครื่องที่ live stream นะผมจะเปิดผล test มันก่อนนี่ใส่แล้วนะ ตอนนี้นะ ดูกัน ปรับสูตรทุกอย่าง นะครับปรับสูตรทุกอย่างใช้ 5060 เหมือนกันผมอยากรู้ว่าเฟรมจะห่างกันไหม นี่คือการเปรียบเทียบที่น่าทดลองเหมือนกัน ผมอยากรู้ว่าเฟรมจะห่างกับไอ้เครื่องที่เป็น i5 14600KF ไหมอยากรู้เหมือนกัน ไอ้นั่นมันเป็น DDR5 แล้วนะครับอันนี้เราเป็น DDR4 อยู่นะครับเขาเรียกว่าสเปคช่วงยุคกลางๆเนาะไอ้เครื่องในห้องนอนผม นะครับ ผมอยากรู้ว่าเฟรมมันหนีกันไหมนะครับนี่ปรับสุดอันนี้ก็เปิดให้ดูก่อนเลย นี่เป็นคลิปนะครับ อันนั้นวัดกับ 4060 อันนี้เป็นใช้ 5060 แล้วมันเป็นการ์ดจอตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะ การ์ดจอตัวเดียวกันเราจะมา test กับเครื่องในห้องนอนด้วยนี่ไงนะครับ ที่ผมบอกเห็นไหมใช้ 14600KF เห็นไหมตอนนี้ แรม DDR5 ด้วยบัต 5,600 แต่เราใส่เครื่องนี้บัต 3,200 DDR4 ครับแล้วเป็น Ryzen 9 5900X ของ J Lisa ไม่ใช่ Blackpink นะ Lisa มา นี่กำลังปรับอยู่ ผมได้เปิดเกมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Call of Duty Black Ops 6 นะครับที่เรา test คลิปนี้ จัดเต็มจัดหนักครับ เอาใจสาวก Call of Duty สักหน่อย เดี๋ยวเข้า map รอเข้า map ผมก็ได้มันเสียเวลา ได้ฉากไหนวะเนี่ยฉากนี้ ได้130กว่า115 130กว่า120เห็นไหม เกมนี้ไม่มีโหมดปรับอะไรทั้งสิ้นปรับสุดได้อย่างเดียว มีถึง150ด้วยบางจังหวะที่ไม่มี detail เป็นท้องฟ้าอะไรเงี้ย120กว่า110กว่าส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่120กว่า110กว่าเห็นไหม ไม่ได้โกหกนะไปอีก เราจะดูแบบเฉลี่ยคร่าวๆเพื่อนๆ120กว่าเงียนขึ้นฟ้าหน่อยก็จะ130กว่าก็ไปเรื่อยๆ115 120กว่า130กว่ามองท้องฟ้า เฉลี่ยแล้ว 115 ถึง 130 กว่า เอาแหละ ปิดจอก่อนเลย ปิด มาครับ ตุ้ม เข้าเกมจริงแล้ว Call of Duty Black Ops 6 ครับเล่นจริงนะครับ บน Ryzen 9 5900X ขออนุญาตปลดล็อกของรางวัลก่อน 115 ถึง 135 นะครับ วิ่งเฉลี่ยประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ID ทำได้แค่ไหนนะ อุ้ยยังไม่ได้เล่นเลยต้องปลดล็อกวันนี้หน่อย <laughs> บนหน้าจอครับผม MSI Afterburner ให้ได้เห็นกันแล้วนะครับColorful แล้วนะ อุณหภูมิ การทำงาน clock กินไฟ CPU เช่นกันตรงนี้ แรมตรงนี้กินแรมไปเกือบ 14 กิก DirectX 12 frame rate 125 ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงมาดู กราฟิกครับ Full HD ครับ ผมใช้หน้าจอ Acer 24 นิ้วเป็น Full HD เหมือนกับตัวเครื่อง stream ที่ผมทำเมื่อกี้ ตอนที่ใส่ i5 14600KF ครับ ตัวนี้เฮิร์ตเยอะกว่า 165 เฮิร์ตครับ Full HD มีอะไรบ้าง VSync เปิด ในส่วนของเมนูนะครับ ในเกมจะปิดนะครับ ด้านนี้ มีอะไรบ้าง โอเค Quality ล่ะ Quality จะตั้งเป็นเหมือนกัน กราฟิกเป็น DLAA ครับ เหมือนกันนะครับ โอเค ไอ้มันทำไมมันปรับอันนี้ไว้วะ ปรับสุดให้หมดนะครับ แก้ใหม่ให้หมดเลยนะครับ ผมจะเปิดให้ดูหมดเลย on on high normal กันตาต้องค่อยๆ test ค่อยๆเลื่อนนะครับ เนื่องจากเกมนี้มันเป็นการตั้งค่าที่แปลกประหลาดมาก มี high มั่งมี ultra มั่งมี normal อะไรไม่รู้ ไม่เท่ากันนะครับ บางอันเราอาจจะตกหล่น ultra อ๋อโอเค สุดหมดแล้ว สุดหมดแล้วได้แบบ Full HD แล้วแบบ DLAA นะครับ จะเป็นอย่างไร ไอ้ 5060 ที่ใส่กับเครื่อง stream ผม มันได้ 115ถึง135 มาดูไอ้เครื่องนี้กันบ้าง Apply โป๊ะ yes สุดแล้วนะครับ โอเค เข้าเกมสักฉาก ถ้าเป็นไปได้ขอฉากเดียวกัน เลือกเลย มันเล่นฉากนี้ ผมก็จะเลือกฉากนี้มาเล่นเช่นกัน เพราะว่ามันเลือกง่าย โอเคครับ เล่นผ่านเมดนะ ไม่ใช่ต่อสายแลนเครื่องเนี้ย <laughs> ผมกลัวมันจะปิงเหมือนกันแหละ เฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นนะเมดแรงนะ เมดค่ายส้มนะครับ ผมไม่ได้ต่อสายแลนมาจาก ไม่ได้จำมาจากตัวแม่มันนะ เป็นเมดแล้วก็รับไวไฟมาเข้าเครื่องแล้วผมก็ต่อสายแลนเข้ากับตัวเมดเออเท่ปะไม่ได้ต่อสายแลนไปจำตัวเครื่องจริงนะครับ แต่เน้นต่อสายแลนจากเครื่องเข้าเครื่องเมด <laughs> เครื่องเมดรับ Wi-Fi มาจากเราเตอร์ใหญ่เออเจ๋ง test ไปกินกาแฟไปให้ได้อรรถรสครับ เฮ้ยเห็น frame rate แล้วดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ <laughs> โหลดช้าจังเอาเร็วๆดี เห็นไหมไฟ RGB ตรงนี้ เป็นการ์ดที่คุ้มค่า 13,000 นิดๆ ถ้าเป็นพัดลม3ใบจะ 14,000 โดยประมาณ แล้วก็มีไฟ RGB ถ้าราคานี้แบรนด์อื่นจะไม่ค่อยเห็นเลยเท่าที่ผมดูบนตลาดนะ ไม่ว่าจะเป็น Galax ก็จะเป็นไฟสีขาวเลยสำหรับ 5060 ไม่มี RGB นะครับ ราคาไล่กันด้วย ต้องไม่เรียกว่า RGB ต้องบอกว่าเป็นไฟสีเดียวนะครับ เป็นสีขาว อย่าซื้อผิดกันนะเพื่อนๆ Galax ที่ออกมา 5060 ตอนนี้เป็นไฟสีขาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ไฟ RGB นะครับ สำหรับรุ่น 5060 นะครับ แล้วก็มีอะไร Zotac ก็ไม่มีไฟ RGB ถ้ามีก็จะมีแค่สีขาวดวงเล็กๆ ตรงรุ่นยี่ห้อมันอะ มีแบรนด์อื่นอีกอะ ASUS Dual ก็ไม่มีไฟเลย ผมเห็นที่ออกมาตอนนี้แทบจะไม่เห็น RGB เลยนะครับ Gigabyte ก็ไม่มี ไม่เห็นว่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟสีขาว เหมือนว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ น้องเล็กประหยัดประหยัดตังค์แต่ถามว่าประหยัดไหมไม่นะ
ไม่ออก
ขายก็ประมาณ 13,000 14,000 12,000 11,000ขนาดตัวพัดลมใบเดียวของ Zotac ขายกัน10,000 11,000 11,000อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เอามา เอ้ยมันเข้าแบบช้าจังอะเร็วๆดิ ต้องโหวตด้วยเหรอ ใครมันโหวตคอสซิฟไฟเนี่ย แกต้องมาโหวตเล่นอันนี้ดิวะเพื่อน อ่ะสุ่มก็สุ่มเพราะยังไงมันก็เล่นฉากเดียวฉากเดิม มีคนจะเปิดไมค์แล้วเนี่ย ไม่ต้องมาก๊อกแก๊กเลย ได้ยินเสียง แต่ว่าไมโครโฟนอะ เราไม่ค่อยมาด้วยดูอันนี้ด้วยว่าไมโครโฟนไหนวะ เอาช่างมันปล่อยกัน ไอ้เครื่องที่แล้วทำไว้ 115ถึง135 ครับ มาดูเครื่องนี้ Ryzen 9 5900X RAM เป็น DDR4 อันนู้น DDR5 เนาะ32 กิกครับ ไอ้นู่นเหมือนกัน 32 กิก จะเป็นอย่างไรเปิดมา โหลดนิดนึง ตึ๊บ 1 0โอ้โห ยังไง ยังไง 115 ถึง 130 เฮ้ย อันนี้เฟรมมันอยู่แถวร้อยเฮ้ย มันชนะเหรอวะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย แต่ก็มี frame roll เยอะกว่า 115มีเหมือนกัน 110ไอ้ที่ frame low เยอะกว่านะครับแต่ frame rate เฮ้ยไม่เบานะเนี่ย วิ่งในบ้าน detail เยอะยังวิ่งอยู่130ถ้าแหงขึ้นบนอะ แหงขึ้นบนชนะนะครับ แหงขึ้นแบบนิดๆอะมันขึ้น140 150เลยนะครับ เฮ้ยยังไงวะ ตกลงยังไงวะ <laughs> อย่างที่ผมเคยบอก CPU เก่า CPU ใหม่ ไม่ได้ชี้ชัดว่ามันจะทำ frame rate ได้น้อยกว่ากันนะครับเผลอๆ CPU เก่า gen เก่าแรงกว่าอีกนะครับบอกเลยนะเพื่อน เฟรมเปิดโหดีกว่าเยอะเลยอ่ะเขาเรียกว่าเอเวอเรสสูงกว่า แต่ frame min มีต่ำกว่าต้องพูดอย่างนี้ เล่นไปเล่นมารู้สึกมันจะเหมือนจะชนะนิดๆด้วยนะ เอาวะ เล่นไปเล่นมา115ถึง135ไอ้นี่เฉลี่ยเปิด120 130เลยนะครับเนี่ยเล่นอยู่เนี่ย ไอ้ที่มันโหลดหน่วงๆมันอาจจะเป็น ping นะเพื่อนๆ ping ที่เกิดจากผมใช้ mesh โอ้ไม่ได้ต่อสายแลนตรงมันอาจจะมี ping
Losing Bravo.
เยอะนิดนึง เฮ้ยมันเหมือนจะชนะพอสมควรนะเนี่ยแต่ min เยอะกว่านะครับ เฟรมต่ำเยอะกว่านั่นเอง เฟรมต่ำเยอะกว่าแต่ว่า frame average สูงกว่าเว้ยสำหรับ เครื่องนี้ที่ใส่ 5060 วัดกับ i5 14600K SS นั้น เห็นไหมขนาดแรมยุคใหม่ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับเป็นไงล่ะ แรมยุคใหม่ DDR5 ที่ใส่วัด 3,200
Enemy UAV inbound.
ไอ้นู่น 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับอันนี้ 3,200 เมกะเฮิรตซ์เอง
Hostile counter UAV established above.
สำหรับแรมแล้วเป็น DDR4 ด้วยเป็นไงครับเพื่อนๆชัดเจนเนาะ เอเวอเรสสูงกว่าอันเนี้ยแต่ว่า frame min ต่ำกว่านะครับ อ่ะมันก็ถือว่ามันชนะเนาะแต่ว่ามันจะสวิงอยู่ประมาณนี้สำหรับ Call of Duty ไปเจอกันเกมหน้า